ถั่วงอกเพาะเอง อีกหน่อยป้าน้องไม่ไม่ซื้ออะไรเลย ทำหมด จริงๆถ้าเผื่อนั่นเขาก็จะมีมะนาวบีบ
พอแล้วครับ
เคยกินไหมคะ
อร่อยครับ ครบเครื่องครับถึงเครื่องดีครับ
ถึงเครื่องไม่ต้องห่วง
ไม่ต้อง
จ้ะ
ไม่ต้องปรุงแล้วครับ
ไม่ต้องปรุงเลย
กำลังดีแล้วครับ
จริงๆเขาใส่เลือดหมูแต่ป้าน้องจะไม่ใส่เลือดหมู เพราะเจอเลือดหมูอร่อยก็อร่อยไม่อร่อยหมดท่าเลย ก็เลยไม่กินเลือดหมูกัน อันนี้ของเชียงใหม่นะคะใส่ปลาแห้ง ถ้าเผื่อของแพร่เนี่ยน้ำเขาใสๆ
อืม
น้ำไม่พอเติมนะคะ
อ๋อได้เลย